กินอะไรครับ อร่อยไหม อร่อยไหม อ่ะอ่ะกินกินกินให้ดูหน่อย อือหือ อือหือ ยิ้มหน่อย โอ้โหโอ้โห หมดไปหนึ่งอันแล้ว อือหือ เก่งจังเลย กินเก่งจังเลย อือหือป้องกินเก่งจังเลย จะจับอะไรอีก โอ้โหเช็ดเสื้อเลยเหรอ ฮะ ไม่เอา ไม่เอาเลอะเทอะ อ่ะใส่ข้าว เอาข้าวใส่